สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสถานีมีดีมาบอกกับดิฉันวันวิสาทินวัฒน์ค่ะวันนี้พาไปเที่ยวกันอีกแล้วนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครค่ะไปเที่ยวงานเทศกาลอาหารดีตลาดบางลี่เมืองสองฤดูกันไปชมและชิมทั้งอาหารคาวอาหารหวานเป็นของดีของจังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะพี่ปุ๊กคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงนี้สองท่านด้วยกันนะคะซ้ายมือดิฉันท่านแรกคุณรัชพลฉันทดีรกนะคะเป็นที่ปรึกษาท่านนายกเทศมนตรีเมืองสองพี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับ
ท่านที่สองนะคะท่านรองนายกพานุมิตรสันติสุขนะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองสองพี่น้องค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาหารอร่อยอาหารดีของอำเภอสองพี่น้องที่จะนำมาจัดในงานวันนี้วันแรกด้วยนะคะ
ใช่ครับ
จะมีอะไรเป็นทีเด็ดบ้างคะท่านที่ปรึกษาคะ
ก็ที่สองพี่น้องนั้นจะมีอาหารเด็ดก็เมนูปลานะครับประเภท
อืม
ปลาช่อนเผานะครับ
ค่ะ
เป็นปลาช่อนที่อยู่ในลำคลองสองพี่น้องเลย
อ๋อ
แล้วก็มี ประเภทปลาดุกฟูนะครับก็จะเป็นปลาพื้นบ้าน ฉะนั้นรสชาติก็จะเด็ดกว่าที่อื่นนะครับเป็นรสชาติที่เป็นปลาในลำคลอง
อืม
ปลาเนื้อจะนุ่มและก็อร่อยนะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ใช่
ครับแล้วก็ต่อมายังมีมีเมนูหมูก็เช่นหมูหัน นะครับหมูหันจะเป็นหมูที่ไม่เหมือนที่อื่น
อืม ทำไมคะ
ต้องคัดสรรหมูที่มีน้ำหนักสามสิบกิโลขึ้นไป
เรา
และ
อ๋อ
อ๋อ
ใช้หมูตัวตัวใหญ่
ไม่เกินหกสิบกิโล
ค่ะ
ไม่ใช่หมูตัวเล็ก
อื
ครับ ฉะนั้นการหันหรือว่าการอบเนี่ยจะต้องใช้ใช้การ
ม
ปรุงรสแล้วก็อบในไส้ของหมูฉะนั้นการปรุงต้องเป็นชาวยวน
อ๋อทำไมต้องเป็นชาวยวนคะเขามีความเชื่อแล้วก็มี
ที่อพยพ
เป็น
สูตรเด็ดยังไงคะ
ใช่ครับเป็นหลักสูตรเป็นสูตรของชาวยวนที่อพยพมาตั้งแต่เจ็ดสิบกว่าปี
อ๋
นะครับ
อ๋อเป็นต้น
ตรงนี้
อ
ตำรับสูตรโบราณ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ค่ะ
ก็จะมีหนังที่กรอบและอร่อย นะครับแล้วยังเมนูหมูนี่จะมีหมูกุนเชียงนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีหมูกุนเชียงของบางลี่ก็จะอร่อยมาก
ค่ะ
เป็นที่เรื่องลือเป็นของฝาก
อืม
เรียกว่าเป็นสูตรของชาวแต้จิ๋ว นะครับ
ค่ะ
คุณเชียงแต้จิ๋ว
ดั้งเดิมเลยครับ
อ๋อค่ะ
ครับและยังมีเมนูประเภทที่เป็นของพื้นบ้านที่เราคัดสรรเข้ามาอีกมากมายเยอะมากก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับให้ไปลองชิมลองชมบรรยากาศเมืองสองฤดูเป็นยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไงเป็นสิ่งที่น่าติดตามและน่าสนใจ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นเมืองที่ไม่เหมือนที่อื่น
คือแค่ลำพังคำว่าเมืองสองฤดูดิฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันถามทางท่านรองพานุบ้างนะฮะท่านรองนายกเมืองสองฤดูนี่หมายถึงฤดูไหนกับฤดูไหนคะ
นะครับ
ทำไมถึงเรียกอย่างนี้
ฤดูมีน้ำฤดูน้ำท่วมกับฤดูน้ำไม่ท่วม
อ๋อ
อ๋อ
หกเดือนหกเดือนปีหนึ่งหกเดือนน้ำท่วม
อืม
ครับ
ค่ะ
สมัยก่อนสองพี่น้องเนี่ยมันต้องยก
ที่
ยกเรือนสูง
พอน้ำท่วมเนี่ยอยู่เดือนชั้นที่สอง
ค่ะ
ด้านล่างก็ท่วมในตลาดตลาดบางลี่เนี่ยต้องต่อสะพานเดิน
ค่ะ อืม
วนทั่วตลาด
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วพอน้ำแห้งก็ยกลงมาอยู่ข้างล่าง
อ๋อไม่ใช่ฤดูร้อนฤดูหนาวอย่างที่พวกเราคิดนะเป็นฤดูน้ำท่วมกับไม่ท่วม
ไม่ใช่ น้ำท่วมกับไม่ท่วม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
และที่ตลาดบางลี่นี่เป็นยังไงคะ
ฉะนั้นปี ที่ตลาดบางลี่นี่อดีตเคยน้ำท่วมอยู่เป็นประจำเป็นมาทุก
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้
วันนี้ก็ถมขึ้นมาเพื่อหนีน้ำก็จะมีชานชานตามชนบทก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าในตัวตลาดบางลี่นั้นถมหนีน้ำขึ้นมาก็จะน้ำไม่ท่วม
อืม ค่ะ
แต่ยังมีตำนานมีอดีตที่เป็นสิ่งที่น่าถวิลหาแล้วก็ใครที่เป็นคนที่เคย มาบางลี่แล้วก็จะถามหาแล้วก็ติดตามตามภาพที่เราเคยมีตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันบ่งบอกถึงว่าเมืองสองฤดูนั้นมีกิจกรรมที่ยังทำให้รำลึกถึงอดีตอยู่เรื่อยครับตรงนี้
อืม อืม แสดงว่าภายในงานก็จะมีการจัดนิทรรศการเอาภาพเก่าภาพเดิม
ก็
ครับ
ภาพ
ค่ะ
ของตลาดบางลี่มาให้ดูด้วยเอ๊ะพื้นที่ที่การจัดงานนะนะฮะเราจัดพื้นที่ตรงไหนบ้างไปจอดรถตรงไหนตลาดเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะท่านรองพานุคะ
เดิมๆ พื้นที่ในในตัวเทศบาลเลยครับเทศบาลเมืองสองพี่น้องนะครับ
ค่ะ
บริเวณจอดรถจอดได้ ทั้งในในส่วนเทศบาลเองแล้วก็บริเวณรอบนอกจะมีพื้นที่รองรับมีอปพลของเทศบาลเมืองสองของอำเภอสองพี่น้องเนี่ย จะอำนวยความสะดวกตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ค่ะ
อ่ะ
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
วันนี้ยังไปทันนะคะคุณผู้ชมคะไปกันได้ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัด
อืม ค่ะ
ครับ
สุพรรณบุรีนะคะ นอกจากร้านอาหารแล้ววันนั้นนี่มีร้านมาประมาณกี่ร้านคะ
ทั้งหมดเจ็ดสิบสามล้านครับ
โอ้โห
โอ้
เป็นร้าน
ทานยังไงหมดล่ะคะเจ็ดสิบสามล้านเนี่ยต้องไปหลายวัน
ก็ทานไปเรื่อยๆไปไปวันละสิบล้านก็น่าจะครบ
<laughs> วันละสิบล้านเลย
แล้วก็เราเราจะเน้นเป็นของชุมชน
ค่ะ
ค่ะ
ชุมชนนี่เราจะแบ่งไว้ชุมชนในเขตอำเภอเทศบาลเมืองเรามีสิบเก้าชุมชน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทุกชุมชนจะได้ออกร้าน
อ๋
อ๋
ครับ
อ
อ
เป็นการส่งเสริม
คือการส่งเสริมให้ให้ชุมชนเขามีส่วนร่วมกับเทศบาล
ค่ะ
ค่ะ
มีส่วนร่วมในการ
ค่ะ
สร้างเสริมรายได้เพิ่มเศรษฐกิจ ให้หมุนเวียนภายในเทศบาลของเรา
เรียกว่างานนี้ไปเห็นครบชม
ครับ
กันได้เรียกว่าไม่ต้องรอไปดูลายพื้นที่เลยนะมารวมกัน
ครับ
ไม่ต้องไปหาสิบเก้าชุมชนไม่ต้องเดินอยู่ในที่เดียวกันหมด
ให้เราดู อืม
ครับ
แล้วก็มีร้าน
ค่ะ
งาน
จากที่อื่นด้วย
ดีมากนอกเหนือจาก
มารวม
คุ้มคุ้ม
ของกินอร่อยอร่อยแล้วเห็นบอกว่ามีทั้ง ชิมช็อปชม ใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะช็อปชมเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ เป็นถ้าการชมก็จะเป็นชมการแสดงของเยาวชนในท้องถิ่นได้มีการมาแสดงออกบนเวทีนะครับที่
อืม
ค่ะ
เราจัดแล้วก็ยังมีการแข่งขัน การปรุงอาหารช่วงกลางวันของเด็กและเยาวชนแต่ละโรงเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับที่เรามีถึงหกโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นการเปิดให้เยาวชนได้มามีส่วนร่วม และก็ได้รำลึกถึงว่า
อืม
บ้านเราเคยมีอะไรเคยทำอะไรอร่อยมีอาหารอร่อยประเภทอะไร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาร่วมกัน
โอ้เป็นการเรียกว่าอนุรักษ์ไว้เลยนะฮะอาหารเด่นของเรา
ครับเพื่อความยั่งยืนของชุมชน
อร่อยด้วยแล้วก็ต้องมีความสะอาดด้วย
ค่ะ
อืม
ทุกร้านจะได้รับมาตรฐาน Clean Food Good Taste
โอ้ดีมาก
อ๋อ
สะอาดและอร่อยเป็นมาตรฐานที่จะ
นี่เป็นมาตรฐานที่เรา ต้องกำหนดไว้
มอบให้ทุกทุกร้านต้องมี
อื
ถึงจะมี
ม
มีสิทธิ์เข้าร่วมในงาน
ดีดีจะได้ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะท้องจะเสียหรือเปล่านี้สะอาดปลอดภัย
เป็น มันเป็นการส่งเสริมให้
รับรองได้ครับรับรองได้
อืม
ประชาชนเรามีได้มีสุขลักษณะที่ดีในการบริโภคอาหารด้วย
เห็นด้วยนะคะแล้วก็
อา ค่ะ
เป็นนโยบายของท่านนายกวิโรจน์
นอกเหนือจาก เป็นนโยบายเรื่องความสะอาดนะฮะของอาหารนอกเหนือจากสองท่านนี้แล้วนะคะวันนี้นะคะนี่แม่ทัพนำทีมแม่งานอันนั้นแม่ครัว
ครับ
พร้อมแล้วนะคะแม่ครัวท่านแรกนะคะคุณพี่นะเป็นเจ้าของอาหารจานไหนคะ
ไอศกรีมค่ะ
ไอศกรีม
อ๋อไอศครีมนี่เหรอคะ
ครีมนี่เลย
ไอศครีมนี้นะคะต้องเรียนท่านผู้ชมเลยค่ะว่าทีมงานเราบอกอร่อยไปสามโลกนะมีจุดเด่นยังไงไอศครีมนี้ค่ะ
จุดเด่นไอศกรีมเราก็คือหวานมัน
อืม
อร่อย และจะมีจุดโดดเด่นของมันก็คือน้ำลำไยค่ะ
ค่ะ
ที่ทุกคนที่ลองได้เข้ามาชิมมาทานแล้วจะชมทุกคน เพราะมันมีอยู่ที่เดียวของตลาดบางลี่
อืม
อืม
ขายมา
ที่เดียวในประเทศไทย
ค่ะแล้วมันเป็นมรดกมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงรุ่นปัจจุบันนี้รุ่นที่สามแล้วค่ะ
ที่สาม
ไอศครีมใส่น้ำลำไย
ค่ะ
อืมอร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมคะพี่ปุ๊ก หวานหอมนะคะ
อืม
แล้วปกตินี่ถ้าเกิดว่าอยู่นอกเทศกาลการจัดงานนี่ขายอยู่ตรงไหนคะ
ขายอยู่ตลาดโต้รุ่งหอนาฬิกาค่ะ
อ๋อ
ที่
จะ
ค่ะ
ท่ารถที่ท่ารถตลาดบางลี่
ไปชิมทานได้ทุกวันค่ะ
ขอซื้อสักห้ากิโลได้ไหมคะขายเป็นกิโลหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ
โหอร่อยจริงๆท่านผู้ชมค่ะเป็นรสชาติแบบไทยๆอ่ะแล้วก็ ต้องบอกว่าถ้าท่านผู้ชมชอบอะนะคะชอบไอศครีมเนี่ย
ค่ะ
รับรองไม่ผิดหวัง
อืม
ไม่เหมือนกับเจ้าอื่นทานแล้วรู้สึกเลยนะคะแม่แล้วท่านที่สองนะคะเป็นแม่
เผาค่ะ
ปลาเผา
อ๋อนี่เหรอคะ ปลานี้นี่เอามาจากคลอง
คลองเลยค่ะ
ไม่ใช่ปลาเลี้ยง
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ดีมาก
ลองทานดูค่ะ มีน้ำจิ้มสามอย่าง
น้ำจิ้มอะไรบ้างคะตั้งสามอย่าง
ซีฟู้ด
อืม
น้ำพริกเผา แล้วก็เมี่ยงค่ะ
อ๋อ
เมี่ยง
แล้วก็เครื่องข้างเคียง
ค่ะ
มีมะเขือเผา
ค่ะ
แล้วก็
บวบ
ถั่วฝักยาวบวบ
ค่ะ
ฝังตุ้งค่ะ
โอ้โหนี่เพื่อสุขภาพเลยนะปกติเมนูปลาก็เป็นเมนูที่ดีต่อต่อ
ลองชิมดูได้เลย
ใช
สุขภาพ่
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ปลาปลาในลำคลองเนี่ยจะจะไม่มันมาก
อืม
ค่ะ
รสชาติก็จะนุ่ม นะครับเนื้อเนื้อจะไม่แห้งมากจะนุ่ม
ค่ะ
แล้ววิธีการเผาก็จะต้องอบด้วยชันอ้อย
ชันอ้อยค่ะ
ใช่
นะครับ จึงทำให้หอมนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องไปลองทานดู
ใช่ดิฉันเคยได้ยินอยู่เวลาเขาไปซื้อ
นะครับ
ค่ะ
ปลาเขาจะถามเลยว่าปลาเลี้ยงหรือปลานาหรือปลาคลองอ่า
ปลาเลี้ยงและปลานา
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นปลาเลี้ยงบางทีเขาบอกว่าตัวมันจะดำๆไม่รู้จริงหรือเปล่านะแล้วมันที่สำคัญก็คือมันจะมันมากเวลามาทำกับข้าว
มัน
ใช่
มันแล้วก็อาจจะคาวอ่า
และเนื้อจะเละ ครับ
เนื้อก็จะเละๆ
เนื้อมันจะ
ครับ
แต่อันนี้เนื้อจะแน่น
เนื้อจะแน่น
แน่น
เพราะมันต้องออกกำลังกายใช่ไหมครับ
แล้วเนื้อมันขาวขาวแน่น
ว่ายน้ำ ในคลองนะฮะ
มีมีที่เดียวในคลองสองพี่น้องที่มีการเอ่อเพาะพันธุ์ปลาช่อน
อ๋อ
ฉะนั้นพันธุ์ปลาช่อนเนี่ยจะส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องไปซื้อที่สองพี่น้อง
อืมต้นตำรับนะคะ
นะครับ ครับ พัน
แสดงว่าเมนูปลานี่เด็ดที่สุดเลยของสองพี่น้อง
เด็ดที่สุดเลยครับสองพี่น้องเป็นเป็นแดนที่มีปลาเยอะชุมมาก
เด็ดที่สุด
อืมค่ะแต่ค่ะ
นะครับ ยังมีเมนูปลาอีกเยอะ
แต่เขาไม่ได้ทานกันแค่สองพี่น้องเขามาแบ่งเราทานด้วยนะฮะท่านที่สามนะก็คือ
ค่ะ
หมูสะเต๊ะจานนี้หมูสะเต๊ะนี่พิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะ
หมูสะเต๊ะ
มีความนุ่มนะฮะ
เอ่อ เราจะเลือกหมูสดทุกวันนะคะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องค้างคืนถึงหมูถึงจะนิ่มเรามีวิธีทำให้หมูนิ่มค่ะ
เป็นความลับของทางราชการไหมคะ
เป็นเป็นความลับของหนูค่ะ
บอกบอกนิดนึงได้ไหมคะ
อืม
แหม
พี่บอกได้ต้องใส่ หม้อ หมักแต่หมักด้วยอะไรไม่รู้
ถึงจะเย็นแต่หมูก็ยังนุ่มค่ะ
เหรอคะอือหื
นี่อ่ะลองพิสูจน์ดูหน่อยนะคะพี่ปุ๊กว่าจริงหรือเปล่า
อ อ้าว
และน้ำจิ้มของเขาจะรสรสเด็ด
นะคะ
เป็นไงคะ
อืม แล้วทำไมนิ่มนุ่มจังคะ
นุ่ม เขาบอกไม่ได้ค่ะพี่ปุ๊กค่ะ
โอ้ค่ะ
บอกไหม
ไม่คือก่อนอนุญาตท่านผู้ชมปกติเวลาหมูสะเต๊ะมันเย็นบางทีมันจะแข็งอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมมันจะแข็ง
มันมันจะกระด้างค่ะ
ใช่
ใช่มันจะกระด้าง
เวลาย่างต้องไฟอ่อนค่ะ
อ๋อถ้าย่างหมูไฟอ่อนมันจะไม่แข็ง
นี่
มันมันเป็นสูตรของหนูที่ว่าหนูทำให้หมูนุ่มได้
เออ
อ๋อมันไม่ได้อยู่แค่ไฟอย่างเดียว
มันไม่ได้อยู่แค่ไฟมันเป็นมันมีหลายหลายสิ่งที่
อืม
ที่ทำให้มันนุ่มอะค่ะ
มันมีหลายสิ่งที่ทำให้คุณต้องไปซื้อหนูกิน
ที่ตลาดบางลี่งานนี้
หนูขายทุกวันอยู่ที่ตลาดบางลี่นะคะ
โอ้ยอร่อยจริงๆนะคะและต่อไปท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ
เป็นยำปลาดุกฟูค่ะ
โอ้นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นปลาดุกเอ่อ
ปลาอยู่ในแม่น้ำสองพี่น้องเลยค่ะ
โอ้โหแล้วปลาดุกมันเพียงพอกับการเอามาขายเหรอ
วันหนึ่งขายไม่เยอะไม่หมดคลองอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าปลาเรามีเยอะจริงๆ
<laughs> ค่ะแล้วน้ำ
นะแล้วมีจุดเด่นยังไงคะสำหรับยำปลาดุกฟูของเรา
อ๋อ น้ำจิ้มนี่ใช้กุ้งปั่นไปด้วยค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งแห้ง
แพงนะ
ก็ต้องใช้ค่ะมันเป็นสูตร
อือหือ
สูตรของคุณแม่
สูตรของคุณแม่
ให้ค่ะ
แสดงว่าน้ำจิ้มเหลือนี่ทิ้งไม่ได้เลยนะคะเอามาคลุกข้าวทานต่อได้เพราะว่า
ของเขาเขารสชาติกลมกล่อม
มีเนื้อกุ้ง อ
ค่ะ
ครับ
ืมค่ะ
เนื้อฟู
จะได้รสชาติที่
มีเคล็ดลับยังไงคะทอดให้มันฟู
คือใช้เนื้อล้วนเนื้อปลาล้วนค่ะไม่ไม่ปนขนมปัง
อ๋อ
ไม่เหมือนคนอื่น
อ๋อเพราะว่าบางเจ้าเขาจะประหยัดต้นทุนเขาก็อาจจะเอาขนมปังไปคลุกๆกับเนื้อเนื้อปลาดุกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้เนื้อเน้นๆนะคะแล้วก็มะม่วงด้วยใช่ไหมคะมะม่วงนี่มีระบุไหมคะต้องพันธุ์อะไรคะ
ตอนนี้เป็นที่ใช้อยู่มะม่วงสามฤดูค่ะ
อ๋อค่ะรสชาติก็จะอื้อหือเปรี้ยว
เปรี้ยวๆกลมกล่อม
เปรี้ยวค่ะ
แซ่บ
เปรี้ยวแต่ใช้น้ำดอกไม้ไม่ได้ มันจะเป็นน้ำ อันนี้มันจะกรอบ
อ๋อ โอ้โหนี่
อ๋อเขามีสูตรของเขานะ
ใช่ถ้าไม่รู้เราไม่ได้ไปใกล้ชิดมามาถามใกล้ชิดอย่างนี้เราก็จะไม่รู้นะคะ
ค่ะ
นี่เป็นแค่บางส่วนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ถ้า
ฉะนั้นอาหารที่เข้ามาขายในงานอาหารของเรานี่จะต้องคัดสรร
ค่ะ
และทุกทุกเมนูนั้นจะต้องมีคุณภาพจริง
อืม
และก็เป็นการผลิตอาหารที่ สมสมควรยกย่องจริง
อืม
จึงได้เข้ามาขายในงานอาหารปีนี้
เราจัดวันไหนถึงวันไหนคะรองพานุคะ
เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถึงวันที่สามมีนา
อืม
ครับ
อ๋อห้า
ห้าวัน
ห้าวัน
วัน นะคะแล้วก็ในส่วนของการจัดงานทั้งห้าวันนี้นะคะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะบอกโอ๊ะไปนอนค้างคืนเลยก็ได้นะนะไหนๆไปแล้วพอเที่ยวกลางคืนเสร็จแนะนำที่เที่ยวใกล้ๆแถวสองพี่น้องเราด้วยดีไหมคะ
ค่ะ
ไปทานไปเที่ยวด้วยไป
สองพี่น้องก็มีก็ ก็มีวัดไผ่ลงวัว
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับ ถ้าแล้วก็หลวงพ่อโหน่งวัดอัมพวัน
ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าจะเข้าตัวเมืองก็ไป
แล้วก็วัดสองพี่น้อง
มีวัดสองพี่น้องอีกอุทยานมังกร
อุทยานมังกร
อืม
บึงฉวากก็ไม่ไกลมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะการเดินทางสะดวกสบายนะคะท่านรองคะลองแนะนำเส้นทาง
ถนนสุพรรณบุรีมาตรฐานทุกเส้นครับ
นะคะหลับสนิทเหมือนนอนอยู่บนเตียง
ครับ ถ้าเดินทางไปที่อำเภอสองพี่น้องที่ตลาดบางลี่เป็นถนนสี่เลนตลอด
นะคะ อ
ค่ะ
ทั้ง
ืม
ทั้งไปและกลับทั้งสองด้านสายมาลัยแมนก็สี่เลนถึงที่บางลี่เลย
อืมค่ะ
แล้วก็สายบางบัวทองตลิ่งชันนะครับเส้นนั้นก็ถึงถึงบางลี่เลยเป็นสี่เลนตลอด
บางบัวทอง
ค่ะ
ครับ
อ่า
โอ้
ทางสะดวกสบายมาก
สะดวกสบายไปถึงที่ตลาดก็มีที่จอดรถกว้างขวางเพียงพอนะคะ
ใช้เวลา
มีครับมีครับ
นี่ครับ
อืมค่ะต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่ถึงจะพอคะ
ก็สักหมื่นก็พอ
โอ้โห ดิฉันกะจะไปสักสามหมื่นนะ
<laughs> เพราะว่าต้อง เจ็ดสิบกว่าเจ้า
เจ็ดสิบกว่าเจ้าโอ้โหซื้อไม่หวาดไม่หวัดแล้ว
ครับ
เจ็ดสิบสาม
เราก็ต้องซื้อกลับมาฝากคนที่เราชอบ
ใช่ครับใช่
ต้องซื้อมาฝาก
ด้วยนะ
ครับใช่ครับ
ด้วย
ของอร่อยอย่างกุนเชียงนี่ก็ต้องเอามานะคะนี่ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่อย่าลืมนะคะจะบอกเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราประชาสัมพันธ์ไปเป็นงานเทศกาลอาหารทะเลที่สมุทรสาครใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีหลายวันท่านผู้ชมคะกระจายไปเที่ยวนี่ค่ะสมุทรสาครก็ไม่ไกลนะสุพรรณบุรีก็
ก็ประมาณชั่วโมงเศษๆ
อ่า
แต่แต่ที่ที่ที่ตลาดบางลี่อาหารจะไม่แพงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางเราได้ส่งเสริมให้ให้ชาวบ้านให้ชุมชนได้มีมีการมีส่วนร่วมและก็มีรายได้จึงไม่เน้นถึงเรื่องเรื่องค่าเช่าสถานที่เทศบาลเราก็พยายาม
อ๋อ อืม
ทำให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม
อ๋อ
ฉะนั้นค่าเช่าก็จะไม่แพงอาหารจะไม่แพง
ค่ะ
โอ้
ก็ไปชิมไปชมดูได้
อืม
ได้เลยค่ะ
รับรองว่าประทับใจราคา
แน่นอน
ถูกต้องยุติธรรม
สะอาดด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะเทศกาลอาหารดีตลาดบางลี่เมืองสองฤดูที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามมีนาคมอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่างยิ่งให้เกียรติกับรายการของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดที่ไหนนะคะเขาอยากมาออกอากาศอย่างนี้บ้างน้องวันคะทำยังไงคะ
ส่งรายละเอียดเข้ามาเลยนะคะ ที่รายการสถานีประชาชนช่วงสถานีมีดีมาบอกกับเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วเดี๋ยววันจะตามไปนะคะ ไปถึงที่นั่นเลยไปดูว่าที่นั่นมีอะไรเด็ด มีอะไรอร่อยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ แล้วก็นำมาฝากกันมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ฝากพี่ปุ๊กด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะบอกกล่าวมาได้นะคะแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะแขกรับเชิญของเราน้องวันวิสาทินวัฒน์นะคะทีมงานทุกคนดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ